ใส่น้ำลงไปสักประมาณ 1 ลิตรก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้นะคะนี่ อันนี้เราก็คือตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ พริกนี่ตามชอบเด้อค่ะเด้อ ตามชอบเลย แต่ว่าหอมแดงใส่หลายเติบเนาะ กับตะไคร้ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่แบบว่าดีต่อสุขภาพเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็สิใส่ปลาร้าลงไปเด้อ ปลาร้าของเฮานี่เห็นบ่นี่คะ ปลาร้าใช่เลย ปลาร้าปรุงสำเร็จใช่เลยนะ วันนี้นะ ใช้ไม่ต้องปรุงเครื่องอย่างอื่นนะคะนี่ <coughs> 1 ทัพพี 2 ทัพพีแล้วค่ะเด้อ ใส่ 2 ทัพพีก่อนเนาะ แล้วก็ซิมเบิ่งก่อนเนาะ ซิมเบิ่งก่อน เราสามารถเติมได้นะคะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่เฮาล้างน้ำสะอาด ล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วเฮาก็เอาไปนึ่งเด้อ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง ที่นี่อันยายวันนี่ใส่ช่องฟรีซไว้เด้อ ยายวันใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เอามากิน อันนี้ประมาณ 3 ขีดเด้อนี่ เพราะว่ามื้อนี้มีหมู่มากินข้าวนำ ก็เลยใส่หลายจักหน่อย ใส่ลงไปเลย นี่ยายวันสิพาแกงเห็ดเผาะ บัดนี้ยายวันก็สิใส่ปลากระป๋องลงไป มื้อนี้ใส่สองกระป๋อง เพราะว่ามีหมู่มากินนำคือกัน แล้วอันเมื่อก่อนนี่ยายวันก็ใส่อีกยี่ห้อหนึ่งเด้ แต่ว่ามันเหมิดแหมค่ะ ตลาดยุคโควิดนี่ล่ะ ที่ใดบุเขาเจ้ากักตุน อันนี้ก็เลยใส่ยี่ห้อนี่ล่ะ เบิ่งก่อนว่า แต่ว่าก็เคยกินอยู่ดอก ว่ามันแซ่บอยู่นะ อุ้ย <laughs> โอ้ย แล้วบ่ออก สงสัยตัวใหญ่แฮง โอ้ อึบอึบ โอเค ออกละ ได้ ได้ โอเค มันตัวใหญ่ดีเด้อ นี่ เอาแบบนี้เลยนี่ ตัวใหญ่ๆ เลยนี่ บัดนี้ซิมเบิ่งเด้อ บัดนี้พี่น้องซิมเบิ่งนะคะ ซิมเบิ่งว่ามันพอดีไป เฮาสิได้ปรุงถืกเนาะ โอ้ย แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว เดี๋ยวซิมอีกก่อน <laughs> พอดีพองาม บัดนี้อันเฮาก็สุกเลยเด้ บัดนี้พี่น้อง เฮาสิใส่วุ้นเส้นเลยเด้ บัดนี้ ใส่วุ้นเส้นเลยเด้อ ใส่วุ้นเส้นเลย มื้อนี้ก็สองห่อนะคะ กินสองคนเด้อ เพราะว่าอันหยัง อันเห็ดเฮาก็สุกแล้ว ปลากระป๋องเนี่ยมันก็สุกแล้ว เฮาก็ใส่วุ้นเส้นเลย นี่ อันซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่วุ้นเส้นเฮาก็สุกเร็วแป๊บแป๊บสุกเลย แล้วบัดนี้เฮาก็สิใส่ผักเด้อ ผักเฮานี่ก็มีแต่ผักอันนี่ละ ต้นหอมมีหน่อยเดียวหนึ่งพี่น้อง นี่ต้นหอม หอม บัดนี้ก็ใส่ผักอีตู่ลงไป ยายวันก็ลืมแหมค่ะ ว่ามันมีผักขาอยู่จักหน่อย ยายวันก็เลยสิใส่ไปเด้อ ใส่เข้าไปเลยผักขาเฮาเนี่ย เฮาไปหีดกินก็ได้เด้อ หีดกินฮู้จักบ่พี่น้อง คำว่าหีด <laughs> อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอ้ย มาเด้อ บัดนี้มากินแกงเห็ดเผาะ ใส่วุ้นเส้น ใส่ปลากระป๋องนำกันเด้อ